ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมังกร และก็ชาวราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีนะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดิน ซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์นะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับในเรื่องการงานของคุณกันนะครับ ถือว่านะครับในเรื่องการงานของคุณนะครับมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับถือว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนะครับอาจจะยังมีรูปแบบของอุปสรรคปัญหาอยู่ก็แล้วแต่แต่ก็จะสามารถมีความสำเร็จก่อตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเหนื่อยนิดนึงครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้รับความสำเร็จได้รับการนิยมชมชอบนะครับฉะนั้นใครนะครับที่นะครับต้องการเกี่ยวกับความคืบหน้าเกี่ยวกับการงานในเดือนนี้แล้วก็ถือว่าจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับความคืบหน้านั้นเกิดขึ้นถือว่าคุณจะได้รับการยอมรับเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะครับถ้าเกิดการงานของคุณนะครับรอคอยเกี่ยวกับงานใหม่ในเดือนนี้งานใหม่ของคุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือใครครับต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ายังไม่เต็มร้อยของคุณคือเรียกว่ายังมีความตึงเครียดอยู่หรือที่คุณคาดหวังมากกว่านี้มันอาจจะยังไม่ค่อยเป็นไปตามคาดเต็มร้อยนั่นเองครับคราวนี้นะครับมาดูในแต่ละช่วงเวลาด้านการงานของคุณกันบ้างนะครับในช่วงต้นเดือนของคุณนะครับก็ถือว่าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาเรียกได้ว่าการงานของคุณนะครับในช่วงต้นเดือนมีเรื่องให้คุณนะครับต้องคอยแก้ไขและอุปสรรคต่างๆอาจจะเข้ามาในเรื่องการงานของคุณได้ครับทำให้ในช่วงของต้นเดือนนะครับคุณอาจจะเจอเรื่องราวบททดสอบนิดนึงครับทำให้คุณอาจจะต้องเจอเรื่องราวตึงเครียดแต่สุดท้ายก็สามารถผ่านไปได้นะครับ ส่วนในช่วงกลางเดือนก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยทีเดียวครับคุณจะได้รับการยอมรับในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดใครต้องการเปลี่ยนงานหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วแล้วก็ช่วงนี้จะได้รับการสนับสนุน support เป็นอย่างดีช่วงนี้ของคุณนั้นนะครับจะได้รับการต้อนรับใครต้องการออเดอร์ปังๆรัวๆช่วงกลางเดือนนี่แหละครับจะได้รับการสมหวังเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะเขาบอกว่านะครับผู้คนต่างยอมรับในตัวคุณหรือเรียกว่านะครับตัวของคุณจะได้รับความนิยมชมชอบเป็นอย่างดีเลยทีเดียวช่วงกลางเดือนด้านการงานของคุณนะครับถือว่าเนื้อหอมกันเลยทีเดียวใครๆก็อยากจะเข้าหาหรือถ้าเกิดคุณร้องขอความช่วยเหลือแล้วแล้วก็ช่วงกลางเดือนก็จะได้รับการสนับสนุน support เป็นอย่างดีเกี่ยวกับการงานนั่นเองครับ ต่อมานะครับในช่วงปลายเดือนกันบ้างนะครับถือว่าในช่วงปลายเดือนด้านการงานของคุณอาจจะเจอภาวะกดดันนิดนึงตึงเครียดนิดนึงต้องระวังนิดนึงครับอาจจะมีความกดดันจากเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ช่วงปลายเดือนนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จำจี้ช้ำชัยจนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็ตึงเครียดได้หรือเจ้านายของคุณค่อนข้างงี่เง่าเลยทีเดียวทำให้การงานของคุณอาจจะดูรู้สึกตึงๆเลยทีเดียวหรือว่านะครับในช่วงปลายเดือนของคุณนั้นงานจะต้องแบกรับภาระที่เหนื่อยที่หนักกันเลยทีเดียวแล้วก็มีความกดดันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็เอาอยู่แหละครับเพราะว่าภาพรวมนะครับก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณยังเดินหน้าต่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณยังได้รับการยอมรับอยู่นั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับการงานในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่ายังเป็นจุดที่ดีอยู่นะครับอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างในช่วงต้นเดือนและก็ปลายเดือนแต่ภาพรวมของเขาก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเอาอยู่ในทุกๆอุปสรรคเกิดขึ้นนั่นเองครับอาจจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องราวงานหนักเกิดขึ้นอาจจะมีความกดดันจากผู้ใหญ่ได้นะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อในเรื่องการเงินกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับการเงินในเดือนสิงหาคมนี้ไพ่ใบแรกนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยทีเดียวใบที่สองก็ยังคงดีอีกนะครับใบที่สามก็ยัง perfect เลยทีเดียวจึงเรียกได้ว่านะครับการเงินในเดือนนี้ของคุณสิงหาคมเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะสุขสมหวังมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับโชคลาภและรวมถึงมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เงินที่รอคอยอยู่อย่างมากเลยทีเดียวครับเพราะไพ่สื่อถึงในรูปแบบของการได้เฉลิมฉลองสื่อถึงความสำเร็จและก็โอกาสชีวิตที่ดีๆเข้ามานั่นเองใครนะครับที่รอคอยการเงินก้อนใหม่หรือการเงินก้อนใหญ่นะครับจะมีโอกาสนั้นนะครับฉะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณขวนขวายและก็เพียรพยายามในการสร้างโอกาสในการหาเงินหารายได้เข้าไว้นะครับเพราะโอกาสทองมาถึงแล้วนั่นเองในเดือนนี้ของคุณถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเลยทีเดียวใครต้องการกู้ยืมจากสถาบันการเงินก็จะสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตเกิดขึ้นใครต้องการเกี่ยวกับการเงินที่จะรอคอยอยู่ก็สำเร็จหรือใครนะครับคาดหวังการเงินที่มีปัญหาอยู่ให้คลี่คลายสถานการณ์ที่ดีขึ้นเดือนนี้สถานการณ์ต่างๆก็จะคลี่คลายและเริ่มมีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นหรือความสำเร็จให้คุณเริ่มปลดล็อกเกี่ยวกับความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงส่งผลทำให้การเงินของชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้เริ่มมีจุดลงตัวเริ่มมีจุดของการที่เรียกว่าเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองครับคราวนี้มาดูกันต่อนะครับในช่วงเวลาต่างๆของการเงินของคุณกันบ้างนะครับ ในช่วงต้นเดือนก็ถือว่าเป็นจุดของการได้ลงตัวกันเลยทีเดียวเรียกว่านะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลด้านการเงินมีเกณฑ์การสำเร็จเกิดขึ้นนะครับมีเกณฑ์การได้โชคลาภเกิดขึ้นถ้าเกิดคุณขอความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินหรือขอความช่วยเหลือด้านการเงินกับใครก็แล้วแต่จะได้รับการสนับสนุนจะได้รับการ support เป็นอย่างดีจึงเรียกได้ว่าในช่วงต้นเดือนของคุณลงตัวเลยทีเดียวครับด้านการเงิน คราวนี้ในช่วงกลางเดือนกันบ้างนะครับด้านกลางเดือนของคุณก็ถือว่าเป็นจุดที่คุณนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเป็นลักษณะของการที่มีอุปสรรคบ้างมีรายจ่ายเข้ามาบ้างแต่สุดท้ายก็ยังเป็นลักษณะของการที่ควบคุมสถานการณ์ต่างๆด้านการเงินเอาไว้ได้อยู่หมัดแหละครับ ต่อมานะครับในช่วงปลายเดือนกันบ้างต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับในช่วงปลายเดือนของคุณมีเกณฑ์การที่จะได้รับความสำเร็จมีลู่ทางโอกาสในการสร้างรายได้มีเกณฑ์การได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของคุณการเงินดีเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนมีโอกาสได้สุขสมหวังกับการที่จะได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองครับ ฉะนั้นต้องบอกว่านะครับภาพรวมของการเงินของชาวราศีธาตุดินในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเอาเลยทีเดียวนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีธาตุดินกันบ้างนะครับ ความรักของคุณในใบแรกนะครับต้องบอกว่านะครับมีการสุขสมหวังเกิดขึ้นการเริ่มต้นอะไรต่างๆดีเหลือเกินนะครับใบที่สองก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าทุกข์ๆนิดนึงนะครับปนสุขปนทุกข์กันไปใบที่สามนะครับยังเสียหายอยู่ยังไม่สุขยังไม่สมหวังนั่นเองฉะนั้นนะครับเรียกว่าภาพรวมของความรักของคุณนะครับมีเรื่องราวทั้งสุขและก็ทุกข์ปนเปกันไปนะครับแต่ภาพรวมดูแล้วนะครับจะค่อนข้างไปทางทุกข์มากกว่าสุขนั่นเองครับเพราะว่าไพ่ที่เสียมีสองใบขณะไพ่ที่ดีมีแค่ใบเดียวนั่นเองครับจึงส่งผลทำให้นะครับในช่วงเวลานี้ของคุณนั้นอาจจะยังมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นอาจจะยังมีเรื่องราวของรักที่ยังไม่ค่อยสุขสมหวังเกิดขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะคนที่โสดอยู่นะครับการเริ่มต้นนะครับอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาอาจจะได้เจอคนที่เรารู้สึกดีเกิดขึ้นแล้วก็การเริ่มต้นเหมือนจะดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ติดขัดอยู่ดีสุดท้ายมันก็ไปต่อกันได้ยากอยู่ดีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคนโสดอยู่ก็ยังติดขัดนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ต่างๆที่ยังไม่ชัดเจนนั่นเองครับส่วนใครที่มีคู่ก็ต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ถือว่านะครับปนเปกันไปในเรื่องราวสุขและก็ทุกข์นะครับมีเกณฑ์การที่คุณจะมีความสุขกับการได้รับการท่องเที่ยวกับคู่ครองเกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้แต่ก็ยังมีความไม่เข้าใจกันอยู่ยังมีเรื่องราวของการน้อยอกน้อยใจแล้วก็ยังมีความไม่ชัดเจนที่คุณจะรู้สึกถึงการที่ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่เกี่ยวกับความรักมีเกณฑ์การทะเลาะกันมีเกณฑ์การที่จะมีปัญหากันเกิดขึ้นจากในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ต่างๆเดินหน้ากันยากไม่ค่อยพัฒนาสักเท่าไหร่นั่นเองครับส่งผลทำให้ความรักของคุณในเดือนนี้นะครับค่อนข้างจืดชืดค่อนข้างจืดจางกันเลยทีเดียวแหละครับคราวนี้มาดูกันในช่วงเวลากันต่อนะครับต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนยังราบรื่นอยู่นะครับเกี่ยวกับความรักของคุณความรักของคุณยังไปได้ดีนะครับเรียกได้ว่าจะมีเกณฑ์การได้รับการท่องเที่ยวเกิดขึ้นกับคู่รักหรือนะครับยังใช้ชีวิตที่มีความสุขกับคู่รักกันอยู่นั่นเองครับแต่พอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนอาจจะมีเรื่องราวของการไม่เข้าใจกันอาจจะมีเรื่องราวของการที่ทำให้คุณต้องกังวลใจมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องเครียดต้องทุกข์เกี่ยวกับความรักได้ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับช่วงปลายเดือนนะครับความสัมพันธ์ต่างๆยังค่อนข้างที่จะอึมครึมไม่ชัดเจนไม่แน่นอนนั่นเองครับส่งผลทำให้ในช่วงเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเรียกได้ว่านะครับยังเป็นลักษณะของการที่ว่าภาพรวมยังคงตึงๆยังดูเครียดๆอยู่นั่นเองครับความรักของคุณในเดือนนี้จึงยังเป็นเดือนที่ไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังทั้งคนที่ยังโสดและก็คนมีคู่อยู่แล้วนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีกันย์ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีมังกรนั่นเองครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ก็ต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นค่อนข้างมีอุปสรรคนะครับเกี่ยวกับความรักแต่ในเรื่องอื่นๆถือว่าโฟลว์เลยทีเดียวถือว่ามีเกณฑ์การได้รับเรื่องราวดีๆมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องการเงินโดดเด่นมากๆนะครับมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จได้โชคลาภใหญ่มีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตหรือมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการได้ช่องทางและลู่ทางในการสร้างรายได้และสร้างโอกาสด้านการเงินของคุณให้คุณเพิ่มผลคุณทวีด้านการเงินมากขึ้นไปกว่าเดิมนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ให้คุณโฟกัสไปเกี่ยวกับความสำเร็จนะครับเพราะความสำเร็จนะครับมีเรื่องราวดีๆรอคอยคุณอยู่อย่างแน่นอนนั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ